หลายคนมองว่าดวงความรักก็มาเกื้อหนุนเอฟเหมือนกันทำให้มาแบบว่าอุ้ยตอนนี้กระแสเอาไม่หยุดฉุดเอฟไม่อยู่จริง
เชื่อแบบนั้นไหมคะพี่แอฟ
ก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ ก็ดีค่ะ ก็ ก็น้อมรับค่ะ แต่ว่า
ๆเออ
เอ่อ เอาจริง ๆ แอฟก็อยู่ตรงนี้มาค่อนข้างนานเนาะก็
อืม
ก็รู้ว่า เดี๋ยวมันก็จะมีแรงมีเบาสลับกันไปอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า ณ ตอนที่มันดีแอฟก็ดีใจแล้วก็มีความสุขกับมัน ไม่ได้มีความสุขกับการที่ เฮ้ย มีชื่อเสียงเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นความสุขที่ เฮ้ย ผลงานที่เราตั้งใจทำ ที่ทีมตั้งใจทำ มันได้รับการยอมรับและมันประสบความสำเร็จในการสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับคนดู อันนี้ที่ ที่แอฟรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับแอฟมากๆเลย มันไม่ใช่แค่ว่า เอ่อ เล่นละครแล้ว แล้วเรตติ้งลุ้นตัวเลขกับเรตติ้งเพียงอย่างเดียว มันไม่ใช่แค่นั้น แต่แอฟรู้สึกว่าการที่มีบทความหลายๆบทความแชร์ออกมาในทุกๆ อี พี ของละครว่า เอ้ย อี พี นี้เขาดูกันแล้วคนดูได้อะไร สะท้อนมุมมองอะไรบ้าง แล้วในทุกๆมุมมองเลย ไม่ว่าจะเป็นมุมมองกับ กับลูก กับครอบครัว กับชีวิตคู่ กับการแต่งงาน กับการหย่า ทุกๆเรื่องเลย แล้วคนดูได้ประโยชน์ ได้ข้อคิดอะไรกลับไปจากการดู อันนี้คือสิ่งที่ คือสิ่งที่แอฟภูมิใจอะ
แต่ทุกชิ้นงานที่แอฟทำออกมามันลบภาพเดิมๆของแอฟไปหมดเลยนะมันมีภาพใหม่สำหรับแอฟสะออนไปแล้ว
ก็อันนี้ถือว่าเป็นความ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความโชคดีที่ได้รับโอกาสที่ ที่มันแปลกใหม่ขึ้น ที่มันไม่ซ้ำ แล้วก็ตอนแรกแอฟก็ไม่ ไม่คิดว่าคนจะรู้สึกว่า เอ้ย มันแตกต่างไปจากเดิมมากนัก แต่ว่าพอคนดูเรื่องสงครามสมรสแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันต่างไปจากที่แอฟเคยเล่นมาทั้งหมด แอฟรู้สึกดีใจมากๆเลยว่ากับความพยายามในครั้งนี้ อย่างน้อยมันก็สำเร็จตรงที่คนรู้สึกเห็นมุมอะไรใหม่ๆค่ะ
ล่าสุดบัวเนี่ย เจอหลาย ๆ ทั้งทั้งเอาใจช่วยทั้งอยากจะแบบ
อยู่
อยากจะหยุมแม่บัวทำไมทำแบบนี้หลาย
ขยมบัว
ๆ ความรู้สึกจากคนดูเนาะพี่แอฟเนาะ
จริงๆอะแอฟได้ ได้แบบว่าเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นๆแล้วนะว่า
อ่าอ่าอ่า
โอเค ช่วงแรกบัวก็อาจจะแบบเออมี
สตรอง
นะ
พลัง
เออ
เออ
ไฟสตรอง แต่ว่าชีวิตจริงอะค่ะ แล้วก็คือชีวิตจริงอะเวลาเรา เรา เราทั้งกลัว คือกลัวแพ้ กลัวเสียลูก แล้วเราก็ใน ในเรื่องนะคะ บัวก็ไม่ได้เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตอะไรโชคโชน บางทีมันก็คือคนเราเวลากลัวมากๆ แล้วมันไม่มีทางเลือก มันคิดว่ามันไม่มีทางไป บางทีมันก็ตัดสินใจถูกบ้างผิดบ้าง มีเป๋บ้าง อันนี้รู้สึกว่ามันจริงมากๆเลยสำหรับบัว อ่านบทก็โมโหค่ะ
เนาะ
<laughs> โมโห แล้วก็เออคนดูก็ ก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะ
เออ
บางครั้งบัวก็ตัดสินใจอะไรน่าตีจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะชีวิตจริงของเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทจะจะดีจะร้ายอะไรบางทีเราก็ตัดสินใจเป๋ไปบ้างแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่าการตัดสินใจโดยรวมของชีวิตเรา
ค่ะ
ไม่ว่าจังหวะไหนเราจะเป๋เราจะสามารถดึงตัวเองกลับมาใน track ที่มันถูกต้องไหม หรือดึงกลับมาในจังหวะที่มันยังทันเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้ใกล้แล้วเนาะพี่แอฟใกล้ที่จะแบบว่า
ใกล้มากๆเลยค่ะอยากขอ
อยากจะบอกอะไรคนดู
ดู
ฝาก
บ้างไหมอืม
ไหมคะ
ขอฝากไว้ด้วยค่ะ เหลืออีกแค่ สาม ตอนสุดท้ายนะคะ ก็ก็อีกแค่ สอง อาทิตย์ก็อวสานแล้ว ใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นก็อยากให้ดูทุกตอนอย่าพลาดเลยนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าเรื่องนี้คือทุกคนก็คงเห็นแล้วค่ะว่ามันจะมีปมอะไรให้เราติดตามในทุกๆวีคเลย เรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าเอ้ยคนเขียนเขียนเก่งมากๆเลยค่ะ
นับจาก
ทั้งตัวนิยายเองทั้งตัวบทโทรทัศน์เอง ซึ่งมันมีอะไรให้เราดึงมีปมให้เราแก้ไปตลอด
นับจากนี้การทำงานของเอฟจะยากขึ้นไหม
มันก็ไม่เคยง่าย <laughs> คือมันไม่เคยง่ายเนื่องจากว่าแอฟรู้สึกว่ายิ่งนานไปมันก็ยิ่งยาก
มันไม่เคยง่าย
เพราะว่าอายุการทำงานเรามากขึ้น ทำยังไงถึงจะไม่รับงานที่ซ้ำเดิมหรือการแสดงแบบเดิม มันก็ต้องหาหาช่องทาง หาช่องให้มันแปลกใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่องอะไรที่ที่ทั้งเราและคนดูจะรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ท้าทายความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเรื่องความรักนิดหนึ่งเนาะเห็น
เออ
ค่ะ
แอปไปสัมภาษณ์วูดดี้บอกว่าแผนลูกลูกคนที่สองคนก็แบบอาละใกล้มีข่าวดีแล้วแน่เลยอย่างเนี้ย <laughs> เพราะบอกไปทำปล่อยไปตามธรรมชาติอะไรแบบนี้
ก็ ค่ะเข้าใจค่ะ <laughs> คือและแอฟก็เห็นบางคอมเมนต์ที่แบบเออเขาก็อาจจะเป็นห่วงว่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาพูดเรื่องมีลูกได้ไงอะไรเงี้ยก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆวันนั้นมันเป็นการคุยแบบสบายๆแล้วก็เราคุยในมุมมองชีวิตกว้างๆเท่านั้นเองอะค่ะว่าว่าคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ซึ่งแอฟเป็นคนไม่ว่าจะเรื่องเรื่องคู่หรือเรื่องลูกแอฟแอฟไม่ได้เป็นคนที่จะ อ่า fix ไว้ในหัวว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติของแอฟก็ทั้งหมดอย่างที่พูดไปในรายการก็คือแอฟว่าแล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิต
ก็ต้องอย่างนี้เออ
ถ้ามันใช่ก็ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ก็ก็คงไม่มีมันหมายถึงทั้งคู่ทั้งลูกเลยนะคะ คือ
ทั้งคู่
สุดท้ายแล้วแอฟมันตอบไม่ได้อะค่ะ
อ่า
ก็คงจะต้องดูกันอีกทีนึง
อืม
แสดงว่ายังไม่ใกล้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าแฟนๆแบบโอ้โห
ใช่ โอ้
เอาแล้วล่ะ
เอาใจช่วย
ละละเอาใจช่วย
เอาใจช่วย
ใกล้ยังไงนะ
เพราะฝั่ง
หมายความว่าเอาใจช่วยว่าถึงใจใกล้จะแต่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เพราะนนกุลก็โอ้ย
ว้าย
เออ
เดี๋ยวนะคะ เอาเอาทีละขั้นทีละตอน
อ่า
แต่ฝั่งนู้นก็บ่งหน้าดูแบบให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งนี้ก็ปล่อยหมัดเด็ดกรอบ
เออ
ก็ก็ปล่อยเขานำไปเขาควรจะนำถูกแล้ว
เอ
อ่
ค่ะ
อ
า
ซึ่งเราก็ยังไม่ตามนะคะ
ค่ะ
เรายัง
เราตามบ้างยังคะ
เรายังยืนนิ่งอยู่
เอ้ยแต่ทุกวันนี้แอฟก็ก็ก็ go with the flow แบบที่พี่วูดดี้บอกนะ
เออ เพราะมันลื่นไหลใช่ไหมคะมัน
เออ
ก็ตามธรรมชาติค่ะก็แอฟรู้สึกว่าถ้ามันยัง
เออ
enjoy อยู่ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานมันยัง enjoy อยู่ก็ก็ไปก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ happy เนาะแม่เนาะ
ก็คือไปไหนด้วยกันตลอด
happy
happy happy ค่ะ
อ่ะ
มีเวลาให้กันตลอดเนอะตอนนี้
นั่งก่อน
ค่ะ
ถ่ายรูปอ่ะโอ
ก็อยาก
ค่ะ
โอ
เคคร
โอเคจ้า
เคค่
ขอบคุณนะ
ับ
ะ
คะขอบคุณค่ะ
พี่พี่แอฟ happy หนูก็ happy
ปี ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
อ่าโอเคเอา
ขอบคุณมากก็ happy เพราะมีทุกคน
เอาแอ
เออ
สนับสนุน
เอาแอฟจ๋าเอาขอถ่ายรูปหน่อยแอฟเขาจะพาแอฟไปถ่ายรูปบนเวทีแล้วเออโอเค